สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาสอนวิธีการอ่านนะคะ พุทธศาสนสุภาษิตนะคะ สอนอ่านภาษาบาลีสันสกฤตนะคะ เป็นทริคเล็กๆน้อยๆมาฝากนะคะสำหรับคลิปนี้ ค่ะ เช่นข้อความด้านล่างใช่ไหมคะ จะมีพยัญชนะนะคะสองตัวด้วยกันนะคะ นั่นก็คือกอไก่กับตอเต่า เป็นพยัญชนะแบบโดดๆนะคะ ให้ผสมสระอะเข้าไปได้เลยนะคะคำนี้ก็จะอ่านว่ากะตะนะคะ อันนี้ในกรณีที่ไม่มีสระอื่นผสมอยู่นะคะ แต่ถ้ามีสระอื่นผสมหรือกำกับอยู่ก็ให้ออกเสียงตามสระนั้นๆนะคะ แต่ถ้าไม่มีสระใดผสมอยู่เลยนะคะ หรือกำกับอยู่เลยนะคะ ให้นำสระอะเข้าไปผสมนะคะคำนี้ก็จะอ่านว่ากะตะนะคะ เป็นต้นนะคะ ต่อมานะคะ การใช้พินทุ พินทุคืออะไรนะคะ พินทุก็คือจุดนะคะที่อยู่ด้านล่างพยัญชนะ อยู่ใต้พยัญชนะนั่นเองนะคะ ถ้าตัวพินทุไปอยู่ใต้พยัญชนะใดนะคะ พยัญชนะนั้นจะกลายเป็นตัวสะกดนะคะ พยัญชนะนั้นจะกลายเป็นตัวสะกดนะคะ อย่างเช่นคำที่อยู่ด้านล่างเนาะ อ่านว่าเสยโยนะคะ ตรงยอยักษ์นะคะ มีจุดอยู่ด้านล่างจะกลายเป็นตัวสะกดนะคะคำต่อมานะคะ จะสังเกตเห็นว่ามีออ่างตอเต่า ใต้ตอเต่านะคะ มีพินทุหรือมีจุดอยู่นะคะ แสดงว่าตอเต่าเป็นตัวสะกดนะคะของพยัญชนะออ่างนั่นเองนะคะ ซึ่งออ่างเขียนโดดๆ ไม่มีสระอื่นผสมอยู่ แสดงว่านะคะเราจะต้องไปผสมกับสระอะนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะออะอะอะตออัดนะคะคำนี้ก็เลยอ่านว่าอัดนะคะ หรือทริคง่ายๆเลยนะคะ ถ้าพยัญชนะด้านหน้านะคะ เขียนเป็นตัวพยัญชนะโดดๆนะคะ และมีตัวถัดมานะคะ ซึ่งเขียนกำกับโดยใช้พินทุนะคะ ให้เปลี่ยนตัวจุดนั้นเป็นไม้หันอากาศเลยก็ได้นะคะ ก็จะเป็นอีกหนึ่งคำอ่านอีกหนึ่งวิธีการนะคะ อันนี้ต่อมานะคะ นิคหิตนะคะนิคหิตก็คือวงกลมเล็กๆนะคะ ที่เขียนอยู่ด้านบนพยัญชนะนะคะ เขียนอยู่ด้านบนพยัญชนะนะคะ อย่างเช่นคำแรกนะคะ จะมีกอไก่ตอเต่านะคะ แล้วก็ด้านบนคือนิคหิตใช่ไหมคะ ด้านบนตอเต่านะคะกอไก่เขียนโดดๆนะคะ สไลด์ก่อนหน้านี้พูดไปแล้ว ถ้าพยัญชนะที่เขียนโดดๆให้ผสมกับสระอะนะคะ ก็เลยอ่านว่ากะใช่ไหมคะ ทีนี้ตรงตอเต่านะคะ มีนิคหิตนะคะ ถ้าตรงไหนก็ตามนะคะ ที่มีนิคหิตและพยัญชนะนั้นไม่มีสระอื่นกำกับอยู่นะคะ ทริคง่ายๆเลยนะคะ เปลี่ยนนิคหิตเป็นไม้หันอากาศแล้วเติมงองูนะคะคำนี้ก็จะอ่านว่าตังนะคะเป็นกะตังนั่นเองนะคะ แต่ถ้านะคะในพยัญชนะตัวนั้นนะคะที่มีนิคหิตกำกับอยู่และมีสระอื่นกำกับอยู่นะคะ ให้เปลี่ยนนิคหิตเป็นงองูนะคะคำด้านล่างก็เลยจะอ่านว่าวิสูนั่นเองนะคะค่ะและนี่นะคะก็เป็นวิธีการนะคะเล็กๆน้อยๆในการอ่านนะคะ พุทธศาสนสุภาษิตนะคะที่นำมาฝากในวันนี้นะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ เจอกันคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ